เธอทำไมเธอถึงหยุดออกกำลังกายไปช่วงนี้ปกติเลย
เพราะว่าฉันทำงาน
เออ
ใช่ แล้วพอกลับมามันก็แบบ
เออ
มันก็เหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เบาแอ
ใช่ แล้วก็ช่วงนี้ฉันมีปัญหากับร่างกายฉันเยอะมาก เป็นรองช้ำเดี๋ยวปวดนู่นปวดนี่
เออ ก็เลย
ก็เลย
ก็เลยไม่ได้ออก
ใช่ใช่ใช่
อี จากที่ต้นนะไปถามป๊อปมานะเพราะว่าป๊อปเนี่ยจริงๆมีอยู่ช่วงหนึ่งปีที่แล้วที่ออกกำลังกายได้ต่อเนื่องมากๆแล้วก็ฟิตหุ่นมากๆนะครับแต่มีอยู่ช่วงนี้นะที่ลดการออกกำลังกายออกไปนะครับดังนั้นเนี่ยต้นรู้สึกว่าป๊อปเนี่ยเป็นเคสที่ต้นคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับก็เลยลองไปถามดูนะครับซึ่งสรุปนะเหตุผลที่ต้นได้นะครับจากป๊อปนะครับก็คือเรื่องของการทำงานนะเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาที่เราทำงานกลับมาเนี่ยมันเหนื่อยมากๆนะครับก็เลยไม่มีแรงที่จะออกกำลังกายนะครับอยากนอนนั่นเองครับหรืออย่างที่2ก็คือเรื่องของการบาดเจ็บเนะเพราะว่าป๊อปเนี่ยป่วยบ่อยเนาะป่วยบ่อยนะปวดท้องหรือว่าเจ็บเท้าล่าสุดเจ็บเท้าก็ทำให้พวก squat อะไรเงี้ยก็เล่นไม่ได้เลยนะซึ่งสิ่งที่ต้นรู้สึกว่าเหตุผลหลักๆที่ทุกคนมักจะเป็นเลยนะคือเรื่องของการทำงานนะครับเหนื่อยมากๆนะเวลากลับมาแล้วไม่มีแรงออกกำลังกายนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราจำลองสถานการณ์นะเวลาที่เราทำงานกลับมาเหนื่อยๆมากๆเนี่ยนะครับเราจะล้มลงบนเตียงนะครับเป็นอย่างแรกที่ทุกคนต้องทำนะครับหลังจากนั้นเราจะหยิบมือถือขึ้นมานะครับแล้วก็เลื่อนดูโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยที่ต้นอยากจะแนะนำทุกคนนะครับก็คือการจัดลำดับความสำคัญนั่นเองนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยสมองคนเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็คือสมองที่คิดเร็วนะครับจะตัดสินใจด้วยอารมณ์เป็นหลักนะครับแล้วก็สมองที่คิดช้านะครับจะตัดสินใจด้วยเหตุผลเป็นหลักนั่นเองซึ่งปัญหาก็คือเมื่อเรากลับมาแล้วเราเหนื่อยเนี่ยเรามักจะเลือกสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขณตอนนั้นก่อนเสมออย่างเช่นการเล่นเกมนะครับหรือว่าการไถโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับจนสุดท้ายนะครับเล่นไปเล่นมาก็จบด้วยการเผลอหลับนะครับทุกคืนนะครับ สิ่งที่ต้นอยากจะให้ทุกคนเปลี่ยนเลยนะก็คือแวดล้อมในเรื่องของโซเชียลมีเดียนั่นแหละเพราะว่ามันใกล้ตัวเรามากๆนะแค่เราอยู่ข้างๆเนี่ยอยู่ข้างๆตัวกระเป๋ากางเกงคือหยิบมาก็เจอแล้วนะดังนั้นเนี่ยให้ทุกคนนะเปลี่ยนแวดล้อมสิ่งนี้เป็นอย่างแรกเสมอนะครับก็ให้ทุกคนนะเปลี่ยนเป็นคลิปที่ออกกำลังกายนะครับหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจนะครับหรือว่าไอดอลนะที่ทำให้เราเนี่ยอยากเป็นแบบคนนั้นหรืออยากเป็นแบบนั้นบ้างนะครับซึ่งวิธีเนี่ยนะครับเป็นวิธีที่ต้นทำบ่อยมากๆนะครับและมักจะเห็นผลนะครับทำให้ต้นเนี่ยอยากที่จะลุกจากเตียงทันทีนะครับแล้วก็ใส่ชุดไปออกกำลังกายนั่นเองครับ ถ้าทุกคนนะครับทำตามที่ต้นบอกนะครับ2ข้อแรกแบบจริงจังนะครับตอนนี้ทุกคนจะสามารถเริ่มออกกำลังกายได้แล้วนะครับอุปสรรคต่อมานะครับที่ทุกคนจะต้องเจอนะครับก็คือการยืนระยะในการออกกำลังกายนั่นเองนะครับจะมีคนอยู่2แบบด้วยกันนะครับก็คือแบบแรกเนี่ยคุณสามารถที่จะออกกำลังกายได้เป็นปีๆต่อเนื่องเลยนะครับส่วนแบบที่2ก็คือคุณสามารถที่จะออกกำลังกายได้แค่ประมาณ7วันนะครับหรือว่า1เดือนสักพักเนี่ยก็ล้มเลิกนะครับแล้วก็กลับไปกินแหลกเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับต้นจะให้ทุกคนทายนะว่าเหตุผลเพราะอะไรนะครับระหว่าง2คนนี้นะครับคนหนึ่งถึงล้มเลิกและอีกคนหนึ่งสามารถออกกำลังกายได้ตลอดนั่นเองนะครับ ตึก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 คิดนะครับคืออะไรคือผลลัพธ์นั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะว่าการออกกำลังกายแค่ประมาณ30วันหรืออะไรเงี้ยผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงชัดเจนขนาดนั้นนะยิ่งบางคนเวลาออกกำลังกายชอบที่จะเช็คหุ่นตัวเองในกระจกทุกวันนะทำให้เวลาที่เราดูตัวเองเนี่ยเราแทบจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับเมื่อไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเราก็คิดว่าการกระทำหรือว่า action ของเรามันไม่เกิดผลนะครับหรือว่าไม่สำคัญก็ทำให้เราเนี่ยล้มเลิกไปนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับการฟิตหุ่นจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้เวลากันมากกว่า3เดือนหรือว่า6เดือนขึ้นไปนะแล้วแต่ร่างแรกที่เราเข้ามาออกกำลังกายด้วยนะครับถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนอย่างตัวต้นเองเนี่ยต้นนะครับจากคนผอมเนี่ยกว่าจะมาปัจจุบันนะครับก็ใช้เวลา4ปีกว่าๆ4ปีกว่าๆทุกคนนะครับแล้วก็แทบจะไม่เคยหยุดเลยนะครับเหตุผลก็เพราะว่าเมื่อต้นเพิ่มกล้ามเนื้อหรือว่าออกกำลังกายมาในระยะเวลานานเนี่ยหุ่นของต้นเนี่ยจะถึงจุดพีคมากๆแล้วถ้าเทียบกับร่างตัวเองในตอนแรกนะดังนั้นมันจะทำให้เราเขาเรียกว่ามี confidence นะครับมีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นซึ่งไอ้ความมั่นใจนี้แหละจะทำให้เราเนี่ยห่วงหุ่นของเรามากๆไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เราออกกำลังกายเสร็จนะครับแล้วเราเห็นตัวเองในกระจกแล้วเรารู้สึกว่าเรารักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าเวลาที่เราใส่เสื้อผ้าสวยๆอะไรแบบนี้ซึ่งข้อนี้ก็จะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆก็คือพยายามยืนระยะก่อนนะครับแล้วก็ให้เห็นผลลัพธ์ประมาณนึงก่อนนะรับรองคุณจะเสพติดนะครับมันอย่างแน่นอนนะครับสวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้ช่อง TLLK มีระบบ Membership พิเศษแล้วนะครับสายขี้เกียจคิดโปรแกรมเองนะครับถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับเพียง100 บาทต่อเดือนนะเพื่อนๆจะเข้าถึงคลิปนะครับออกกำลังกายที่ต้นเนี่ยใช้พัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนแรกนะครับและสอนการจัดตารางนะครับแบบครบจบในที่เดียวนะครับสามารถเปิดและทำตามในคลิปได้เลยนะครับมือใหม่เลเวล0นะครับสามารถเริ่มได้เลยนะพร้อมสิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่มีเพื่อนมากกว่า700คนและมีคนหุ่นดีไปเยอะมากๆนะครับสมัครได้ที่ปุ่มด้านหน้าช่องหรือว่าลิงก์ใน description ของคลิปได้เลยนะครับ และอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่ต้นอยากจะแชร์ก็คือในเรื่องของ nutrition หรือว่าอาหารนั่นเองนะครับใครหลายคนที่ล้มเลิกเนี่ยอาหารก็เป็นส่วนหลักๆนะครับก็คือการ diet ที่ strict จนเกินไปนะไม่ว่าจะเป็นพวกไก่ต้มนะครับผักต้มแล้วก็กินอยู่แค่นั้นนะซึ่งการทำแบบนั้นมันก็จะทรมานร่างกายจนเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้เรากินแค่ 2-3 วันนะก็ล้มเลิกแล้วนะซึ่งสิ่งที่ต้นจะแนะนำก็คือพยายามที่จะดัดแปลงการทำอาหาร พวกเนื้อสัตว์พวกเนื้อผักเนี่ยเรายังใส่อยู่นะแต่อาจจะใส่อะไรที่ add on เข้าไปเพื่อให้เมนูเนี่ยมีความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับเคล็ดลับที่ต้นใช้เลยเนี่ยก็คือการใส่อาหารที่เราชอบลงไป ไม่ว่ามันจะ cheat หรือเปล่า ไม่ว่ามันจะ clean หรือเปล่านะถ้าเราชอบสามารถใส่ไปได้นะสักประมาณ 5% นะอย่างมื้อนี้เนี่ยต้นใส่เป็นตัวนักเก็ตไก่นะครับซึ่งมันอร่อยมากๆคล้ายๆไก่ป๊อปของจริงเลยนะครับ เราอาจจะใส่แค่ปริมาณสัก 5% ของมื้อนั้นๆนะก็จะทำให้อาหารของเราเนี่ยมันน่ารับประทานมากขึ้น เวลาที่เรากินเราก็จะสามารถที่จะ diet นะครับแล้วก็คุมอาหารแบบนี้ไปได้นานนั่นเองนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่มาออกกำลังกายเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะชอบผลลัพธ์ถูกไหมครับบางคนนะครับยอมเหนื่อยมากๆ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ก็คือหุ่นที่สวยงามนั่นเองเขาไม่ได้ชอบตัว process หรือว่ากระบวนการนะครับซึ่งสิ่งที่ต้นจะบอกก็คือการยืนระยะในการออกกำลังกายเนี่ยถ้าเรายิ่งชอบ process ของมันด้วยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับการออกกำลังกายนะครับที่ทำให้เราหุ่นดีเนี่ยจริงๆมันมีหลายกีฬามากๆ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น weight training นะครับหรือว่า calisthenics อย่างเช่นนะครับนักกีฬาว่ายน้ำเนี่ยถ้าเราเล่นแบบอย่างสม่ำเสมอเนี่ยหุ่นก็ดีได้เช่นเดียวกันนะถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะหรือว่าจะเป็นปั่นจักรยานนะวอลเลย์บอลนะครับ CrossFit นะครับกีฬาพวกนี้เนี่ยถ้าทุกคนเล่นอย่างสม่ำเสมอเนี่ยหุ่นมันดีได้อย่างแน่นอน อันนี้รวมถึงการคุมอาหารด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ติดตามต้นใน IG เนี่ยจะรู้ว่าต้นเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง passion ในกีฬา calisthenics มากๆนะต้นก็มีเหตุผลนะเพราะว่ามันมีท่านะครับที่เราสามารถเล่นและพัฒนาต่อยอดไปในท่าที่สวยงามกว่าได้นะครับ มีความฟรีสไตล์สูงนะครับ เราสามารถที่จะจัดนะครับตาม goal หรือเป้าหมายของตัวเองนั่นเองนะครับ แล้วก็สายการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะ ทั้งสายที่เป็นตัวเหวี่ยงสายที่เป็นตัว strength นะครับ หรือว่าสายที่เป็นตัว power นั่นเองครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือการสตาร์ทนั่นเอง มันสามารถทำได้ง่ายนะครับ เริ่มได้ที่บ้านเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็น weight training หรือว่ากีฬาอื่นๆเนี่ยบางทีเราต้องซื้ออุปกรณ์เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะเยอะมากๆและราคาสูงด้วยสำหรับสาย fitness หรือว่าเราก็จะต้องออกไปยิมนั่นเอง แต่ว่า calisthenics เนี่ยมันสามารถที่จะเล่นได้ที่บ้านนะต้นเลยชอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะมากนะมีแค่ไม่กี่ตัวก็สามารถเล่นได้แบบระยะยาวมากๆ เพราะว่าท่าหรือว่า progression เนี่ยมันสามารถที่จะเริ่มจากง่าย แล้วปรับให้มันเป็นยากจัดๆเนี่ยได้นะครับ อันนี้คือความหลงใหลและความชอบของต้นนั่นเองสำหรับกีฬาตัว calisthenics นะครับ ซึ่งวิธีก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปเถอะนะครับ ลองหลาย ๆ กีฬาเลยนะครับ จะได้รู้ว่าเราเนี่ยชอบแนวกีฬาแบบไหนนะ ยิ่งถ้าเราชอบตัว process หรือว่าขั้นตอนในการออกกำลังกายเนี่ย แน่นอนว่าเราจะอยู่กับมันได้นานมากกว่านะครับ แล้วก็หุ่นเพื่อนๆเนี่ยจะมานะครับอย่างแน่นอนนะครับ และนี่ก็เป็น trick นะครับที่ต้นเอามาฝากเพื่อนๆกันนะสำหรับใครที่ยืนระยะนะครับในการออกกำลังกายไม่ได้มีคนถามต้นเข้ามาค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็น DM หรือว่า Inbox นะครับก็ทำเสร็จสรรพมาให้แล้วนะครับในคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะแล้วต้นก็จะกลับไปคูณในป๊อปนะครับให้กลับมาออกกำลังกายเช่นเดียวกันนะครับรอติดตามนะไม่รู้จะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับทุกคลิปนะครับที่ต้นอัปโหลดนะทุกวันเสาร์เวลา 5 โมงเย็นแล้วก็ถ้าใครนะครับที่มีเพื่อนที่ออกกำลังกายและยืนระยะไม่ได้นะครับก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ